สวัสดีครับกราบเรียนคุณหญิงคุณโชติสมบัติพานิชครับดรวิทย์โอ้วันนี้คนเก่งทั้งเลยนะดรเจน มาพูดเวทีนี้ก็พูดไม่ค่อยออกนะว่ามีผู้นำตัวจริงเยอะแยะ ผมก็ขอแชร์ประสบการณ์เล็ก ๆ นะครับ ก็เรียกว่าเป็น humble experience ที่เจอมานะครับ ก็จริงแล้วชื่อนี่คุณนำเป็นคนตั้งให้เนาะ Lead with Empathy ใช่ครับ ก็จริงแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ empathy แล้วผมว่าเป็นเรื่องที่ก็ค่อนข้างทันสมัยอึ๊บอยู่ทางนี้ใช่ไหมงั้นใครช่วยคลิกกันหน่อยได้ไหมอึ๊บอึ๊บคำ empathy คืออะไรคือจริงแล้วก็คือการที่เราไปเข้าใจแล้วก็แชร์ feeling ของคนอื่นใช่ไหมวันนี้เราเข้าใจอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็ต้องเตือนก่อนเลยนะฮะ leading with empathy อาจจะไม่ถูกนะครับลองสไลด์ต่อไปเลย ผมว่า lead with empathy นะครับ but don't lead only with empathy เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าถ้าคุณใช้แต่ empathy ในการ lead นะ ความหายนะจะมาเยือนนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้เห็นว่าเออเราต้อง empathy เป็นส่วนหนึ่งของหลาย ๆ component ในการ lead แต่อย่าเอาเป็นตัวเดียวในการ drive นี่มันมีคำสองคำคล้ายๆกันนะผมว่า empathy กับ sympathy เราอาจจะแบบบางทีเราสับสนนิดนึงนะ empathy คือ I feel how you feel คือเหมือนเราใส่รองเท้าของเขาเลยอะแต่ sympathy มันคือ I know how you feel ผมว่าสังคมปัจจุบันนี้ sympathy มีเยอะ เพราะว่าเราเห็นโซเชียลมีเดียเรามีเทคโนโลยีต่างๆใช่ไหมอย่างผมอยู่ในห้องออฟฟิศเนี่ยผมสามารถใช้กล้อง ซี ซี ที วี ดูได้เลยน้ำท่วมที่ไหน โอ้ sympathy เลยน้ำท่วมลาดพร้าวสงสารคนลาดพร้าวน้ำท่วม แต่ไม่ใช่ empathy อ่ะเพราะว่าหัวใจของ empathy คือการลงไปสัมผัสชีวิตจริง ๆ เข้าใจว่า experience เขาเป็นยังไง ซึ่งผมว่านี้ก็เป็นมันคล้ายๆกับมันอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวนะ ผมก็ชอบแบบลงไปคุยกับชาวบ้านนะตั้งแต่เป็นสมัยก่อนนู้นตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีที่ทางรถไฟอะไรไปแต่เราไม่ได้คิดอะไรคืออยากจะไปคุยกับชาวบ้านว่าเออปัญหาคืออะไร ก็ทำต่อเนื่องมาผมว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่เราได้ experience ได้เข้าใจว่าเออปัญหาของชาวบ้านคืออะไรแล้วแม้กระทั่งช่วงผมมีสามช่วงเป็นรัฐมนตรีปฏิวัติแล้วก็มาเป็น ซี อี โอ Q House ใช่ไหมทำ real estate ช่วงนั้นเราก็ไปลงหมู่บ้านเสาร์อาทิตย์ก็ไปเยี่ยมหมู่บ้านคุยกับลูกค้าให้เขาด่าบ้างจำได้เลยมีคอนโดหนึ่งที่มีปัญหาไปให้ลูกค้านั่งด่าสามชั่วโมง ก็นั่งจดปัญหาทุกอย่าง แล้วก็ลงไปแก้ไขปัญหาให้เขานะครับผมว่านี่ก็เป็นส่วนส่วนหนึ่งที่เราเออเรารู้สึกว่ามีความสุขมาเป็นผู้ว่ากทมก็ยัง practice อันนี้อยู่นะซึ่งมันอาจจะคนว่าถูกว่าผิดก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อว่าเวลาคนมีความทุกข์อ่ะเราลงไปสัมผัสปัญหาเนี่ยผมว่าเราแก้ปัญหาได้ดีขึ้น เราเข้าใจว่าเออจุดต่างๆ มีตรงไหนเดี๋ยวจะอธิบายตัวอย่างให้เห็นนะว่าเราเอา empathy มาสร้างประโยชน์ได้อย่างไรนะครับต่อเลยครับมันก็ที่ที่ช่วงที่เกิดขึ้นมาที่ถามว่าทำไมต่อเลยครับทำไมต้อง empathy ผมว่าอย่างเรามันอาจจะมีสามประโยชน์ที่เรามองเห็นนะ empathy ที่ที่เราได้ประโยชน์จากส่วนเรา ผมเชื่อว่า empathy ช่วยในการสร้างความไว้วางใจ คือผมทำงานมาตอนนี้ก็อายุ ห้าสิบแปด นะ ผมว่าในชีวิตเรานะไม่มีอะไรมีค่าเท่ากับความไว้วางใจแล้ว ถ้าเกิดน้องๆที่เพิ่งเริ่มทำงานรักษา trust เท่าชีวิตนะ เพราะว่าอะไรที่มันถูกทำลายแล้วเนี่ยมันยากที่จะประกอบร่างขึ้นมาใหม่ แล้วผมว่า trust ก็คือ ultimate human currency เลย แล้วผมเชื่อว่าสำหรับผู้นำเนี่ย trust ก็คือ license to lead คือเป็นใบอนุญาตการนำเลยอะถ้าคุณไม่มี trust นะคุณอยู่อันไหนก็ทำอะไรไม่ได้ แม้จะเป็นผู้นำหรือผู้ตามก็ตาม ถามว่าเราจะโปรโมทลูกน้องคนไหนก็คนที่เราไว้ใจถูกไหมประชาชนอยากจะให้เรานำก็เขาต้องไว้ใจเราที่ถามว่า trust มีองค์ประกอบอะไรบ้างใช่ไหมผมว่ามันเหมือนเก้าอี้สามขา ทีแล้วผมว่าอันนี้พวกเราคงน่าจะพอรู้แหละผมว่าอันแรกคือความ character อ่ะคือต้องเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวถูกไหมเห็นแก่ส่วนรวม มีความน่าเชื่อถือไว้ใจได้ แล้วก็มีความตั้งใจดีอันที่สองคือต้องมีความสามารถ competence ก็คือเป็นคนเก่งอ่ะต้องมีความรู้ในเรื่องที่จะทำมี track record ที่ใช้ได้ แต่สองขาเนี่ยคือเก่งกับดีถามว่าพอไหม ผมว่าไม่พอ เพราะมีคนเก่งกับดีเยอะเลย แต่ทำไมเราไม่ไว้ใจเขาผมว่าหัวใจจะถามคือ empathy นี่แหละ คือต้องมีความเข้าใจชีวิตจิตใจของคนอื่นด้วยประกอบกัน แต่ว่าองค์ประกอบของ trust มีสามขา ก็คือ character ใช่ไหมดี เก่งกับดี และอย่าลืมว่า empathy เนี่ยคือตัวเสริมที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่คิดว่า เป็นตัวสำคัญเลยที่สำหรับผู้นำที่ต้องมี empathy เพราะว่ามันจะทำให้เราสร้างความไว้วางใจกับเพื่อนร่วมงานกับทีมงานหรือแม้กระทั่งทีมงานเราได้นะครับ อันที่สองผมเชื่อว่า empathy helps improve solution ผมว่า solution เรามีปัญหา เราต้องการทำ innovation ต่างๆ empathy คือสิ่งที่ทำให้เราสร้าง solution ได้ดีขึ้น เพราะเราเข้าใจโจทย์นะว่าลูกค้าหรือว่าประชาชนต้องการอะไร ผมว่าทุกคนในห้องนี้น่าจะเคย design thinking ถูกไหม design thinking มีห้า step ถูกไหม step แรกก็คือ empathize เลย คือคุณต้อง empathize ก่อนว่าเฮ้ย ความต้องการของผู้ใช้คืออะไร ปัญหาก็คืออะไรจากนั้นก็เข้ามาระบุโจทย์ แล้วก็มา ideate หาคำตอบทำแบบจำลอง prototype แล้วก็ test อันนี้คือ step เบื้องต้นของ design thinking เลยในการสร้าง innovation ก็เป็นหน้าที่ของผู้นำที่จะคิด strategy จะคิด solution ให้องค์กรต่างๆ เพราะมันเริ่มจาก empathize เลย ถ้าไม่ empathize เนี่ย ยากเลยที่จะมีคำตอบที่ถูก และการ empathize ทำให้เราไป เหมือนกับทำให้ polish คำตอบได้ใกล้เคียงกับความต้องการของของคนมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างผมอาจจะมีสามสี่ตัวอย่างเนาะ better management ในกรุงเทพมหานครถูกไหมถามว่าคนพูดถึงกรุงเทพมหานคร ตอนเขาเป็นผู้ว่านะมีแต่คนร้องยีเนาะ คือไม่มีใครไว้ใจกรุงเทพเลยอะตอนเข้ามาทำใหม่ๆ ปัญหาเราไม่ใช่เรื่องงบประมาณเลยเนาะปัญหาเราคือประชาชนไม่ไว้ใจเราเลยอะ แล้วเราก็ไม่ไว้ใจประชาชนด้วย ต่างคนต่างไม่กทมมีแต่รีดไถมีแต่ใต้โต๊ะ ขอใบอนุญาตก็ต้องมีใต้โต๊ะเทศกิจก็รีดไถอันนี้คือปัญหาเลย เพราะว่าผมว่าระบบราชการไม่มี empathy ระบบราชการเป็นระบบส่งต่อหรือว่า delay การให้บริการใช่ไหมเขาบอกฝรั่งก็บอก kick the can อ่ะก็คือเตะกระป๋องไปเรื่อยใช่ไหมก็คือสมมติว่าคนอย่างผมชอบวิ่งตอนเช้า ก็จะมีประชาชนมารอที่สวนลุม ก็จะยื่นจดหมายครับผู้ว่าไปแก้ปัญหาให้หน่อยครับส่งจดหมายผมก็บอกเอารองผู้ว่าไปแก้ไอ้รองผู้ว่าก็บอกเอาผอสำนักสำนักก็ส่งลูกน้องไปก็คือทุกคนก็ kick the can Delay การให้บริการถูกไหมไม่ได้ empathy หรือว่าเฮ้ยประชาชนต้องการ solution ที่รวดเร็วถูกไหมแล้วก็อย่างเงี้ยยกตัวอย่างผมว่าพวกเราที่อยู่ในราชการคงจะเห็นนะเจนอาจจะเคยเห็นมั้ง คือจดหมายมาถึงห้องผู้ว่าเนี่ยเซ็นมาเจ็ดลายเซ็นนะอย่างน้อยนะอันนี้ best case นะ เกษียณเจ็ดคน ก็ใช้เวลาผมว่าเจ็ดวันอย่างน้อย ผมว่าอันนี้สิบห้าวัน average case นะสิบห้าวัน ที่จะเรื่องมาถึงเรา แล้วผมสั่งกลับไปอีกดึกๆกว่าจะประชาชนจะได้คำตอบก็เป็นเดือนนะ มากสุดก็เดือนครึ่งสิบห้าลายเซ็น คือระบบราชการไม่มี empathy เลยอะแต่ระบบเอกชนน่ะเขาเป็นแพลตฟอร์มถูกไหมแพลตฟอร์มนี่คือระบบที่แย่งกันให้บริการ เพราะเขา empathize เขาเข้าใจว่าจิตใจประชาชนน่ะว่าไม่อยากรอต้องการเมื่อเราจะสั่งก๋วยเตี๋ยว รุ่งเรืองซอยยี่สิบหกเนี่ยเราส่งไปใน LINE MAN ทุกคนแย่งกันให้บริการเลยใครกด Grab กด LINE MAN ได้ก่อนเพราะต้องการเข้าใจจิตใจเราราชการทำได้ไหม อะไรทำได้ผมเชื่อว่าเรามีระบบเทคโนโลยีที่ช่วยได้นะอันนี้ก็สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตชีวิตผมนะ อันนี้ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากเลยคือแอปพลิเคชันชื่อ Traffy Fondue มีใครเคยใช้ไหม อ่า โอ้ขอบคุณมากเลย ก็ง่ายๆครับเป็นแอปพลิเคชันที่ผมไม่ได้ทำนะรัฐบาลทำไว้ตั้งห้าปีแล้ว แต่ไม่มีคนใช้ ก็เป็นใช้คนเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์เป็นสมาร์ทโฟนถ่ายปัญหาปุ๊บอ่ะฝาท่อไฟดับน้ำท่วม แล้วก็ด่าไปหน่อยเฮ้ยมาซ่อมมาทีดิสามปีแล้วไม่เคยซ่อมเลย ด่าแรงๆก็ดีด่าแรงแล้วเดี๋ยวไปไปซ่อมให้เร็ว เนี่ยแล้วก็จะส่งเข้ามาในคอมพิวเตอร์ส่งลงมาในแอปนะในสมาร์ทโฟนสมาร์ทโฟนมันดีไง จี พี เอส มันรู้เลยว่าเขตไหน รู้ว่าโอเคนี่อยู่เขตพัฒนาคำด่ามัน เอ ไอ วิเคราะห์เลยเรื่องฝาท่อไปฝ่ายโยธา ก็จะส่งปึ๊ดไปที่ฝ่ายโยธาเขตพัฒนา ไม่ต้องมาหาผู้ว่าเลยนะผมทำอะไรผมก็นั่งจ้องดู ไอ้เรื่องนี้ สั่งประชาชนสั่งมากี่วันแล้ว มึงทำยัง ทำไมไม่ทำตามได้เลย อันนี้คือสิ่งที่ empathy โดยใช้เทคโนโลยีใช่ไหมบอกว่าวันแรกหนึ่งมิถุนาสองปีที่แล้ว คนด่าเข้ามาสองหมื่นเรื่องวันวันเดียวนะ คอมพิวเตอร์พัง เพราะเราไม่คิดว่าเราไม่เคย empathize ไงว่าประชาชนเขามีเรื่องขนาดนี้ก็ไม่เคยเข้าใจจิตใจเขาอะแล้วก็โอ้เขตก็วุ่นวายแบบเหมือนแบบพายุลงเลยเพราะว่าไม่เคย ได้รับคำสั่งโดยตรงจากประชาชนไง ถึงปัจจุบันเมื่อคืนเมื่อเช้า มีคน ชมเรามานะบ่นเรามาเนี่ยแปดแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเรื่อง แล้วเราก็แก้ให้เขาแล้วเนี่ยเจ็ดแสนเรื่อง โดยผมไม่ต้องเซ็นหนังสือสักตัวเลย ทุกคนรับเรื่องไปทุกคนเข้าใจจิตใจประชาชนแล้วไปแก้ แล้วก็ส่งต่อให้หน่วยงานอื่นการไฟฟ้าอะไรเงี้ยหกหมื่นกว่าเรื่องและดำเนินการอยู่หกหมื่นเรื่อง ผมว่านี่คือเครื่องมือง่ายๆเลยที่ empathy อ่ะแล้วประชาชนก็ amaze นะที่เราทำได้ขนาดนี้ต่อเลยครับไม่อย่างที่บอกอะโอ้ทุกคนตึกห้าสิบเขตสิบเจ็ดสำนัก ช็อกตื่นตัวแล้วก็หันหน้าเข้าหาประชาชนหันหลังให้ผมแล้วผมก็คอยดันหลังเขาใช่ไหมแล้วก็แก้ปัญหา ทุกคนก็ปรับตัวแต่ผมว่ามันมีพลังมากๆเลย อันนี้คือการ empathize หรือ empathy โดยใช้เทคโนโลยีเรื่องที่เคยใช้เวลาเป็นปีสองอาทิตย์ซ่อมเสร็จ ฝาท่อที่พังข้ามคืนซ่อมเสร็จก็ยังมี ผมว่าคนรู้สึกว่าเขาได้ empower แล้วผมว่านี่คือสร้างความไว้วางใจเพิ่มขึ้นมา ต่อเลยครับ แล้วก็มีเรื่องร้องเรียนประมาณ หกหมื่น เรื่องนะเดือนแรกตอนนี้ก็เฉลี่ยเดือนละประมาณ สองหมื่นห้าพัน เรื่องก็เขตหนึ่งประมาณห้าร้อยเรื่องเข้าที่แล้วทุกคนทำงานผมว่างานทำได้ดีขึ้นเลยเพราะว่า empathy นี่แหละเข้าใจว่าประชาชนต้องการอะไรมีการให้เรตติ้งด้วยนะว่าแต่ละเรื่องเหมือนกับให้ร้านอาหารเลยแล้วก็รู้เลยพอเขตคนไหนเก่งไม่เก่งได้กี่ดาวได้ห้าดาวกี่เคสคนไหนได้หนึ่งดาวรู้เลยต่อ ปีหน้าจะย้ายใครจะโปรโมทใครรู้หมดเพราะว่าจากข้อมูลมาจากคำว่า empathy ที่เข้าใจประชาชนเนี่ยครับ แล้วประชาชนไม่ได้ร้องเรียนในเวลาราชการเนาะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะร้องเรียนแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นที่เหลือนู่นน่ะตีหนึ่งตีสองกลับบ้านไฟดับถ่ายรูป ด่ากลับมามันต้องมีคนรับเรื่องตลอดเพราะเรารับเวลาด้วยว่ารับเรื่องภายในกี่นาทีรับเรื่องช้าก็ ก็ถือว่าเสียเครดิตนะ แล้วก็ทำผมว่าประสบการณ์ก็ดีขึ้นนะพอเรา empathy ปุ๊บผลงานดีขึ้นเดือนแรกเนี่ยเฉลี่ยแก้ปัญหาใช้เวลาสองเดือนต่อหนึ่งเรื่อง สองเดือนคือแก้ปัญหาหนึ่งเรื่องตอนนี้เฉลี่ยเหลือสองวัน ว่าทุกอย่างเข้าที่ทุกคนเข้าที่ทุกคนมุ่งหน้าแก้ปัญหาให้ประชาชน ว่านี่คือพลังของการ empathize โดยใช้เทคโนโลยีนะครับแล้วก็เรารู้เลยว่าเขตไหนประชาชนชอบมากที่สุดเขตบางแคอันดับหนึ่งเขตบางข้อแหลมคอมพิวเตอร์มันทำให้หมดเลยอะ แล้วมันสร้างพลังรู้ว่าคนไหนทำดีคนไหนทำไม่ดีแล้วก็ปรับปรุงการให้บริการ นั้นผมก็บอกเพื่อนร่วมงานนะว่าไอ้แปดแสนหกหมื่นสี่พันเรื่องเนี่ย มันคือไม่ใช่ข้อ weakness ของเรา มันคือสิ่งที่พิสูจว่าประชาชนเขาไว้ใจเรา ถ้าเขาไม่ไว้ใจเรานะเขาไม่เสียเวลา แปดหมื่น แปดแสน ครั้งที่ถ่ายรูปบ่นแล้วก็ส่งมาให้เราเขาเชื่อว่าเราจะแก้ปัญหาให้เขาเขาเชื่อว่าเรา empathize เขา เราเข้าใจจิตใจเขาว่าเขาต้องการความช่วยเหลือนี่ก็ผมว่าพลังแล้วทุกคนบนแพลตฟอร์มนี้เท่าเทียมกันนะไม่มีใครรู้ว่าคนไหนเพื่อนผู้ว่าเลย เพราะบนดิจิตอลเนี่ย bit byte เนี่ยมันเหมือนกันมันไม่ไม่ต้องใช้เส้นน่ะแล้วมัน empower ประชาชนนี่ก็เป็นง่ายๆนะที่ผมว่านี่คือการใช้เทคโนโลยีมา empathize ประชาชนแล้วได้พลังได้ได้ความไว้วางใจกลับคืนมา อีกเรื่องนึงคือการแก้ปัญหาน้ำท่วมนะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อันนี้ประสบการณ์กับตัวเองเลย ปัญหาน้ำท่วมนี่ปัญหาใหญ่ของพวกเราทุกคนถูกไหมนี่การแก้ปัญหามันใช่ไม่ใช่ง่ายแล้วประชาชนก็จะแบบ แบบกังวลมากเลยมันมีเคสหนึ่งที่อยู่ที่
แต่บางจุดเขาก็บอกว่า
เดี๋ยวนะย้อนกลับหน่อย อันนี้อยู่ตรงศาลอาญาอันนี้ใครอยู่แถวนั้นก็จะรู้นะหน้าศาลอาญาโหน้ำท่วมประจำเลย วันนั้นก็ทำท่วมก็ลงลุยเอาลูกน้องก็มาเต็มเลยลุย ก็มีพี่คนนี้ขับมอเตอร์ไซค์เอาลูกมาด้วยปื๊ด มาถึงยืนด่า ด่าด่าผมเลยนะเดี๋ยวลองฟังแต่ลองดูเรื่องจะ empathize ยังไงจะมี empathy ยังไง
แต่บางจุดเขาก็บอกว่า
อ่านี่
ตรงไหนนะพี่ตรงไหนนะ
ลูกน้องผมช็อกหมด
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เข้าไปดูในซอยลาดพร้าวสามสองครับ ผมแจ้งมาหกปีเขตเนี่ยไม่เคยสนใจเลย
อ๋อมาเบาๆลูก ไม่ต้องตกใจนะพ่อเขาเสียงดังไม่ต้องตกใจเออ เราเด็กดูได้ ครับสองเหรออยู่ในแผนที่เราไหม
ผมบอกเลยผอเมื่อปีที่แล้ว ผมมายืนด่าผอเขตเนี่ยตรงเนี้ย
อ่ะพอละ
แล้วบอกจะเข้า
รู้ไหมพวกเราสามสอง
ไม่มีหน้าไหนเข้าไปดูเลย
เฮ้ยขยับได้เลย เดี๋ยวจะ คือคือทุกคนช็อกหมดลูกน้องนะแล้วผมเชื่อหลายคนนะนึกด่าพี่คนนี้ในใจว่ามึงมาพูดอะไร คือคือ negative ก่อนเลยอะถูกไหมแต่แต่ใจผมนะ สงสารเขาอะ คือถ้าเขาไม่เหลืออดจริงๆนะ เราไม่เขาไม่มาด่าเราตรงนี้หรอกตอนหน้าลูกน้องเราเป็นสิบสิบคนนะถูกไหมเขาไม่มาด่าเราเขาเขาต้องเหลืออดจริงๆอะแล้วเขาทนมาหกปีอะกับมีลูกเงี้ยถูกไหมถ้าเรา empathize แล้วนะเราจะมองเขาอีกมุมเลยถูกไหมเราจะมองเขาว่าเฮ้ยเราเข้าใจเขานะเขามีปัญหาที่ต้องการการแก้ไขใจเย็นคุยกับเขา เพราะผมก็สุดท้ายผมก็ตามเขาไปที่บ้านเลยนะ ว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนอยู่ซอยตรงเนี้ยตรงข้ามศาลเข้าไปข้างในลึกโอ้โหน้ำท่วมบานเลย แล้วทำไงแล้วพอเรา empathize แล้วเนี่ยเรากลับมาตั้งโครงการเลยและไอ้แก้น้ำท่วมจุดนี้ไม่ใช่โครงการเดียวนะต้องใช้แปดโครงการ ว่าการเอาน้ำทั้งหมดนี่ออกไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาจากรัชดาเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆแต่การที่เราให้เข้าใจจิตใจเขาอ่ะมันนำไปสู่การแก้ปัญหาของทั้งย่านได้เลยถูกไหมถ้าเราจะด่าโอ้ยนี่บ้ามึงไปมึงเอามึงจัดไปไป เรา empathize เราก็ลงไปแก้ปัญหาแล้วมันสุดท้ายมันแก้ปัญหาภาพใหญ่แต่เราทำอย่างนี้ทุกพื้นที่อ่ะ แล้วสุดท้ายภาพรวมมันดีขึ้นจริงๆมาจากพลังของการของ empathy อ่ะครับ ต่อเลยครับ แล้วก็เนี่ยเราก็ลงพื้นที่ต่อต่อเนื่องไปนะก็พอลงไปก็เจอปัญหาอย่างล่าสุดไม่รู้ใครดูคลิปอะที่ไปเจอโอ้แม่งคอนกรีตอยู่ในท่อตรงช่องสามแล้วก็ใส่ทำไมช่องสามน้ำมันท่วมบ่อยอะทุกบอกว่ามีคนไปเทคอนกรีตคือคอนกรีตเวลาเทปูนเสร็จเนี่ยมันมีคอนกรีตเหลือมันก็ไม่อยากเอาไปทิ้งที่อื่นเพราะมันต้องมีค่าทิ้งไงถ้าเกิดทิ้งไว้ในรถโม่รถก็พังมันก็มาดั้มลงท่อเนี่ยก็จะมีอย่างเงี้ย ไอ้เป็นคอนกรีตอยู่เต็มเลยถามว่าถ้าเราไม่อยู่ไม่ลงไปลุยไปดูให้เปิดฝาท่อจี้ดูไม่มีทางเห็นหรอกก็จะอยู่ในออฟฟิศไม่มีทางรู้เรามีคอนกรีตอย่างเงี้ยที่อยู่เต็มท่อหมดหรือไขมันที่มีเต็มไอ้ท่อระบายน้ำต่างๆผมว่ามาจากการที่เราลงไปเข้าใจปัญหาและเข้าใจชีวิตของคนในพื้นที่นะครับอ่ะต่อเลยครับ
โอ้โห
อันนี้อยู่ในท่อระบายน้ำเลยนะ ต้องเอา jackhammer ไป
ตอนนี้เราก็มาเยี่ยมทีมงานเรานะที่ลอกท่อสวัสดีครับอยู่ที่ถนนพระรามสี่
เลยช่องสามมาหน่อยพี่สรยุทธ์มาป่ะไม่รู้
เลยแยกกล้วยไทยมาที่เราก็สังเกตว่าเอ๊ะแถวกล้วยไทยเนี่ยบางทีมีน้ำท่วมบ่อยลงยากใช่ไหมที่เลยช่องสามมาหน่อยนี่ปัญหาคืออะไรเนี่ยสุทิน
นี่แหละที่น้ำท่วม ช่องสาม
ระดับน้ำในท่อมันต่างกัน จากการสำรวจเนี่ยก็คือพบก้อนคอนกรีต
ใหญ่เลย
ใหญ่เลยครับ
อยู่ในท่อระบายน้ำเลย
ใช่ครับ
ไม่รู้ใครเทไว้
อ่ะต่อเลยครับอันนี้ก็ตรงสุขุมวิทห้านะอันนี้ก็เป็น
ต้องมาลอกไปแล้วรอบแหละ
อันนี้เป็นไขมันในท่อ
นี่วิธีการเอาฝาท่อออกนะโอ้
อันนี้คนทานข้าวแล้วนะคงไม่เป็นไรนะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
คืออยู่ข้างในนี่แบบ
ไขมันเหรอเนี่ย
สุดท้ายก็สั่งปิดร้านอาหารตรงนี้หมดเลยคือมันเล่นต่อท่อไขมันลง
โอ้โห ไหวไหมเนี่ย นี่เดี๋ยวเพิ่งลอก
ลงท่อระบายน้ำเลยนะเพราะฉะนั้นนี่คือพอเราเข้าไปใจปัญหาผมว่าเราแก้ปัญหาได้ตรงจุดขึ้นแล้วผมเชื่อว่าไอ้น้ำท่วมดีขึ้นจากการลงเข้าไปเข้าใจปัญหาเหล่านี้นะครับต่อเลยครับ แล้วผมว่าการสร้างทำการทำงานเป็นทีมนะผมว่าจริงแล้ว empathize ไม่ใช่เฉพาะประชาชนแต่ทีมงานเราด้วย ผมจะมีการลงผู้ว่าสัญจรทุกอาทิตย์นะก็จะลงไปที่เขตกลางวันเนี่ยเราก็ไม่กินข้าวกับผอเขตเพราะผอเขตนี่คุยบ่อยแล้วมันหัวหน้าแล้วก็ไม่ค่อยได้ความจริงหรอกก็จะเป็นเรื่อง หลักเราก็จะเชิญเนี่ยก็พี่กวาดถนนพี่เก็บขยะคนทำสวนแล้วก็มากินข้าวกับเราแล้วเราคุยเขาแล้วไม่ต้องให้คนอื่นเข้าผู้บริหารไม่ต้องเข้าไปไกลๆเลยไม่ต้องแล้วก็คุยแล้วเราได้ปัญหาดีกว่าที่เราคุยกับผู้บริหารอีกเพราะบางทีผู้บริหารเขาก็ไม่ค่อยอยากพูดข้อเท็จจริงใช่ไหมแต่คนที่รู้จริงคือคนเหล่านี้แหละคนที่เป็นคนทำงานเป็น เป็นโซ่สุดท้ายที่เชื่อมเรากับประชาชน ถ้าเรา empathize เขาผมเชื่อว่าเราได้ได้ใจแล้วก็ได้แก้ปัญหาต่างๆอีกมากมายเลยนะครับ ต่อเลยครับ แต่เนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อตอนแรกนะ อย่าอย่าทำงานอย่า lead ด้วย empathy อย่างเดียว อันนี้มีหนังสือเล่มหนึ่งเลยนะ Against Empathy โดย Paul Bloom เป็น professor ที่เยล เขาไม่เห็นด้วยกับ empathy เลยเขาบอก empathy เนี่ย มีปัญหาเรื่องสี่เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยคือทำให้เรา bias ลำเอียง โดยเฉพาะกับคนที่ใกล้ตัวเรา เราจะ empathy เราจะ empathize เขามากแต่ที่คนส่วนใหญ่เราอาจจะไม่รู้จักใช่ไหมเราก็ไม่ได้ empathize นั้นนโยบายเราเนี่ยอาจจะเป็นไกด์สำหรับคนกลุ่มหนึ่ง อันที่สองคือมันจะ emotionally drain มาก ในการมี empathy อะใช่ไหมอย่างถ้าเรา empathy ทุกคนเนี่ยบางทีเหนื่อยเนาะคือมันเหนื่อยเพราะมันจะเจอเรื่องทุกข์เรื่องอะไรมาก ก็จะมี emotionally emotionally drain อันที่สามเนี่ยคือ จะโดนหลอกได้ง่าย คือไอ้พวกแก๊ง call center ทั้งหลาย scam ทั้งหลายผมว่ามัน empathy โคตรเก่งเลยนะ เพราะว่ามันต้องเข้าใจจิตใจเราอะมันถึงหลอกเราได้ถูกไหมเพราะในแง่ถ้าคนที่มี empathy เยอะๆเนี่ยมันอาจจะใช้มาเป็นตัวที่มาทำร้ายเราก็ได้ เพราะว่ามันเข้าใจจิตใจเราเพราะฉะนั้นไอ้พวก scammer ทั้งหลายที่โทรมาเนี่ยคือเขามี empathy เป็นมหาศาลเลยก็ถึงหลอกให้เราโอนเงินต่างๆได้ และสี่มันทำให้ decision เราผิดเพี้ยนไปได้นั้นใช้ empathy ด้วยความระมัดระวังนะผมว่า professor Bloom เขาเสนอคำใหม่ว่าเขาบอก don't lead only with empathy lead with empathy and reasons คือใช้ emotion กับ ration หรือว่าเหตุผลร่วมกัน เขาใช้คำว่าใช้ rational compassion คือมี compassion อย่างมีเหตุผลนะยกตัวอย่างอ่ะ อีกละตัวอย่าง ต่อเลยครับ การคืนทางเท้าให้ประชาชนโอ้ตอนนี้เรามีหาบเร่แผงลอยประมาณ สองหมื่น รายในกรุงเทพมหานครแล้วเราก็ค่อยจัดระเบียบหาที่ให้ใหม่ครับ อันนี้เพิ่งเกิดขึ้นเลย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ อ้าว ผมก็ลงไปดูก็โดนด่า
คนค้าขายที่เขาขายก่อนจะไปที่ไหนอะครับ
นี่เราเพิ่งจัดตรงตลาดคลองเตยเนาะ ก็ไปข้างในตลาดไง
โอ้โหค่าที่ตลาดมันแพงพี่
ตอนนี้แต่ก่อน
มันจะไหว
นี่มันที่สาธารณะมันจะไป
แต่ก่อนทำเป็นซุ้มเลยนะฟุตบาทแล้วก็
รายการนี้ไลฟ์สดอยู่อาจจะได้อธิบายให้ฟัง
คนเดิน
อ่า
นี่มันที่ของประชาชนเขาไง
แล้วอย่างถ้าที่ค้าขายถ้าที่ค้าขายมันแพงขนาดนี้เราอยู่กันไม่ไหว
ก็ต้องขยับไป
สวัสดีค่ะ
ไม่ก็สวัสดีจ้าอ่านี่ไงบอกแล้วต้องเจอแม่ค้ามาบ่น
เนี่ย จะขอจะขอเนี่ยไอ้เป็นเนี่ย
อ๋อเต็นท์ไหนจ้า
เพราะว่าแค่อันเนี้ย
ไม่แล้วทำไมคนอื่นเขาอยู่ได้ครับเราอยู่ไม่ได้
โอ้โห
เพราะเราของเรา
อ่ะ
ของผมมันไม่ได้คนรวย
ทำมานานแล้วไงฮะ แล้ว
ก็อย่างเงี้ย
นี่พี่
มันก็รู้
คือ
โอ้
เรื่อง
เราจะเจออย่างนี้เลยถูกไหมเรื่อง
ยมันก็อย่างนี้แหละ
empathy ถ้าเกิดเรา empathy เฉพาะคนนี้ แล้วบอกให้เขาอยู่ได้ แต่เราไม่ได้ไปคุยกับคนที่เดินอีกเป็นร้อยคน แม่ค้าที่อยู่ในตลาดที่จ่ายค่าเช่าปกติที่จ่ายภาษีอะไรต่างๆถูกไหมนั้นต้องคำว่า empathy ต้องระวัง เพราะบางทีมันจะไปไกด์สำหรับคนบางคนนะแล้วมันทำให้แบบเออเราตัด make decision ผิด โดยไม่ได้คิดถึงภาพรวม เพราะฉะนั้นพอเราเราใช้ยึดอย่างนี้โอเคเราก็พยายามช่วยเขาทุกอย่างนะเพราะฉะนั้นแนวแนวการทำเรื่องหาบเร่แผงลอย เราเข้าใจจิตใจเขาเราให้เวลาเราไม่เคยบอกว่าให้ออกพรุ่งนี้ เราให้เวลาหกเดือนหนึ่งปี เราหาพื้นที่ให้เราไปคุยกับตลาดว่าเอาเข้าเข้าไปหน่อยได้ไหมมันจะเห็นนะว่าที่ผ่านมาเราเราจัดระเบียบไปแล้วมากกว่า ห้าพัน รายนะที่หาที่ขยับขยาย แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะสิ่งที่เคยอยู่มา ยี่สิบ ปี อย่างตลาดลาวเนี่ยนะโอ้โหผมก็กลัวมากเลยเพราะว่าแต่ก่อนบู๊กันหนักเลยนะไปปิดถนน แต่ว่าสุดท้ายเราให้โอกาสเขาคุยเขาเขาก็ออกได้ ถ้าเตียนหน้าโรเล็กตรงวิทยุนะหลังสวนต่างๆเนี่ยซึ่งเคยอยู่กันเป็น แต่พอเราเข้าใจจิตใจเขา แล้วก็เข้าใจคนเดินถนนด้วยนะไอ้โบเบ้เนี่ยครับพวกเราคงจำได้ไหมแต่ก่อนจะมีเต็นท์เขียวทั้งถนนเลย ที่แบบคนเดินไม่ได้เลย ก็ใช้เวลาค่อยๆคุย ใช้เวลาปีนึงมั้งโบเบ้เป็นเรื่องที่ผมกลัวที่สุดเลยนะพูดตรงตอนเป็นผู้ว่าเพราะว่ามันโหดแบบมันเยอะมากนะแล้วก็แต่ว่าค่อยๆคุยให้เวลา นะแล้วก็หน้าปอเต็กตึ๊งเพิ่งทำไปที่วัดคณิกาผลนะสุขุมวิทร้อยสามนาที่ว่าต่างๆ มันก็เห็นภาพเมืองที่ดีขึ้น และคนผมเชื่อว่ามันมี solution ที่ดีขึ้นได้ต่อเลยครับ อย่างปทุมวันใช่ไหมแถวซอยต้นสนแต่ก่อนก็ทั้งถนนฟุตบาทเลยเดินไม่ได้ แล้วก็เคลียร์ไปแล้วต่อเลยครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ซอย
ไม่เป็นไรอันนี้ตอบไปได้เลย นะแล้วก็ใช้เทคโนโลยีมาช่วยเรื่องยืนยันตัวตนต้องเอาสแกนหน้าเพื่อให้รู้ว่าเป็นตัวตนจริงหาบเร่แผงลอยไม่ให้มาเช่าแผงต่อกันอะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็เราจัดหาพื้นที่ให้อย่างแต่ก่อนลาดพร้าวซอยหนึ่งเนี่ยจะเห็นโอ้โหหาบเร่เต็มเลยถูกไหมถ้าเรา empathize เขาเราก็เข้าใจว่าเขาลำบากนะเราก็ไปเจรจากับรฟม เอ็ม อาร์ ที ให้เขาเข้าไปขายในที่รฟมเช่าไม่แพงวันละร้อยสองร้อยบาทเราก็เป็นคนเจรจาให้นั้นเรานั้นผมว่าแนวคิดถ้าเกิดเราเข้าใจจิตใจเขาแล้วก็คิดถึงคนส่วนรวมด้วย ผมว่า solution เนี่ยมันจะมีประโยชน์กับทุกคนได้ นะครับแล้วก็เราก็คุยอ่ะอย่างมุดตรงนานาเนี่ยแต่ก่อนก็มีหาบเร่อยู่ข้างหน้ามันเกือบสามสิบรายตรงถนนธนาคารกรุงไทยเราก็ไปเจรจากับทางด่วนให้เตรียมพื้นที่ให้เขาให้เอาคนเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วก็มีโต๊ะมีอะไรนั่งขายได้ ข้างกทมก็ทำเป็น hawker center เหมือนที่สิงคโปร์แถวบางเขน อันหนึ่งที่เราภูมิใจมากอันหนึ่งก็คือ อันนี้นะไม่รู้ใครเคยไปสวนลุมไหมแต่ก่อนถนนสารสินเนี่ยมันจะมีแผงลอยอยู่สิบหกล้าน ก็จะมีขายเลือดหมูอะไรขายมาเป็นยี่สิบปีแหละแล้วสกปรกเลอะเทอะเลย เดินไม่ได้เลยสารสินเราเข้าไปจะไปลุยเขามาก็คุยเขาเขาก็ด่าเราไอ้ผู้ว่าฉันเลือกเธอมาทำไมไปทำอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ไปหาที่ให้เป็นที่อยู่มุมสวนลุมอะที่ว่างๆแล้วก็เอาเขาไปอยู่ข้างใน มีโต๊ะนั่งมีร่มมีที่ล้างจานสะอาดเลย แล้วก็ให้เวลาเขาแล้วทุกคนย้ายเข้ามา ตอนนี้ไปที่ไหนมีแต่คนยกมือไหว้ขอบคุณขายดีขึ้น เพราะว่ามีเก้าอี้นั่งอย่างดี มีระบบล้างจาน นะผมว่าแนวคิดคือเราไม่ได้ไปลุยเขาไม่ได้ทำความลำบากเขาแต่เราเข้าใจจิตใจเขาแล้วพยายามหา solution ให้เขาด้วยนะครับ ต่อเลยครับถ้าผมเชื่อว่า empathy ทำให้เราเห็นแก่ตัวน้อยลงนะแล้วก็เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากขึ้นเพราะเราไม่ได้เอาตัวเองเป็นที่ตั้งไงเนี่ย คนไร้บ้านเมื่อกี้ก็ไปประชุมมาก็มีคนมาบ่นว่า อาจารย์ผู้ว่าทำไมคนไร้บ้านเยอะจังไม่ไม่จัดการให้หมดทันที ถูกไหมแต่คนไร้บ้านเราเคยไปคุยกับเขาไหมเมื่อเช้าผมวิ่งสวนเบญจสิริไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่หน้าเบญจสิริตีสี่ครึ่ง ถามว่ามานอนทำไมทำไมเป็นคนไร้บ้านก็บอกทะเลาะที่บ้านบ้านที่บ้านไล่ออกจากบ้าน ถูกไหมถ้าเกิดเราไม่ empathize เขาก็ด่าไอ้นี่คนไร้บ้านเกะกะแต่เราไปคุยเขาที่นึงอ่ะเรา empathize แล้วนะเรามี empathy จะรู้ว่าเขาชีวิตมันไม่ใช่ง่ายหรอกอนาคตอาจจะเป็นคนไร้บ้านก็ได้มันไม่แน่หรอกนะในชีวิตเราถูกไหม นั่นผมว่าจริงแล้วแล้วก็ city มันคือคนอ่ะ what is city but THEPEOPLE แล้วก็มีโครงการที่จะช่วยคนไร้บ้านเราไม่ได้กำจัดเขานะจริงแล้วเห็นที่ซีแอตเทิลตอนไปส่งแสนดีฮะแสนดีลูกชายผมไปเรียนซีแอตเทิลใช่ไหมเราคิดถึงเรื่องคนไร้บ้านนี่แหละซีแอตเทิลคนไร้บ้านเยอะเขามีBallard Food Bank ซูเปอร์มาร์เก็ตสำหรับคนไร้บ้านเลยเขาก็จะให้แบบให้ point กับคนไร้บ้านไปช้อปปิ้งอย่างมีศักดิ์ศรีเลยนะอยากได้อะไรอยากได้ส้มอยากได้ก็ไปช้อปปิ้งใน food bank คิดเฮ้ยคนไทยทำได้ไหมคนไทยเราน่าจะมี empathy นะก็ทำแล้วนะเราเปิด food bank เนี่ยห้าสิบเขตเลยทั่วกรุงเทพเราอาจจะยังไม่รู้กันนะแต่ทุกเขตมี food bank แล้วก็ให้คะแนนกับคนเปราะบางคนละสามร้อยแต้มให้เขาไปช็อปอย่างมีศักดิ์ศรีเลยไม่ใช่เป็นถุงยังชีพนะเขาอยากได้ข้าวเขาอยากได้ของเด็กเล่นอยากได้เสื้อผ้าแล้วก็เป็นคนที่บริจาคมาอันนี้ผมว่าเราทำสำเร็จแล้วก็มาจาก empathy อ่ะแล้วไม่ได้ใช้งบหลวงเลยนะใช้ว่าเออเราสงสารเราอยากจะเห็นคนไร้บ้านมีชีวิตที่ดีขึ้นเราเอาอาหารจากที่จะหมดอายุแต่ยังไม่หมด แต่ขายไม่ได้ละจากซูเปอร์มาร์เก็ตส่งต่อให้คนเปราะบางที่ผ่านมาสองปีเราแจกไปแล้วสี่ล้านมื้อนะ แต่เราแบบจากแต่พวกห้างร้านค้าก็อาจจะไม่ค่อยอยากให้เราบอกชื่อร้านเพราะมันอาจจะแบบมีผลกระทบกับแบรนด์เขานะแต่ถ้าทำเงี้ยที่เอาอาหารที่จะเป็น food waste กระจายให้ก็มาจาก empathy ว่าเราเห็นใจคนที่ยากลำบากต่อเลยครับ แล้วก็มี แล้ว food food bank เราก็ตรวจสอบได้หมดนะว่า inventory เป็นยังไงของคนให้มาไปไหนเพื่อให้สร้างความไว้วางใจกับคนที่บริจาคของด้วยครับ แล้วก็มีคนไร้บ้านนะก็มีจุดตรวจวัดหลายคนเลยไม่มีบัตรประชาชนบัตรประชาชนให้เขาให้เขาได้เบี้ยคนชราได้เบี้ยคนพิการสุดท้ายสถานะชีวิตเขาค่อยๆดีขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราใช้ตรงประปาแม้นศรีนะก็จะเป็นศูนย์คนไร้บ้านของเราได้งบประมาณละเดี๋ยวจะจัดให้เป็นบ้านอย่างดีเลยแล้วใครอยากจะช่วยคนไร้บ้านก็ไปที่ประปาแม้นศรีก็มีห้องพักชั่วคราวให้แล้วก็เอาอาหารมาส่งปัจจุบันต้องไปเอาอาหารมาให้ตรงลาดดำเนินอะไรเงี้ยซึ่ง ภาพมันก็ไม่ค่อยดีแล้วก็เขาเองก็ไม่มีที่เป็นหลักแหล่งมันเดี๋ยวเราจะเปิดประปาแม้นศรีที่ช่วยคนไร้บ้านนะครับแล้วงานหนึ่งคนพิการก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะ นี่ถ้าเกิดเราไม่เคยนั่งรถเข็นเราคงไม่รู้ยากลำบากแค่ไหนอะ ผมเองนั่งแล้วก็หกล้มไปหนนึงเลยแค่ ระยะแกปแค่ไม่กี่เซนนะก็สะดุดหกล้มได้เลยผมว่าถ้าเราไม่ empathize เพื่อนๆเราที่มีความแตกต่างเงี้ยเราไม่มีทางทำเมืองให้ดีได้งั้นต่อไปเราก็ทำพวกนี้ครับทำเป็น universal design ทำให้คนเดินได้มีคนตาบอดมีทางเท้าที่เดินได้แล้วก็ปรับทางเท้าไปแล้วประมาณพันกิโลเมตรที่ให้คนทุกคนสามารถเดินได้มาจากที่เรา เข้าใจจิตใจของเพื่อนๆเราที่อาจจะเดินทางลำบากนะครับต่อเลยครับ แล้วก็จ้างงานคนพิการเพิ่มขึ้นนะ เดี๋ยวตอนเข้ามามีเราจ้างคนพิการอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน ตอนนี้เราจ้างไป สี่ร้อย เป้าหมายเราคือต้องจ้าง หกร้อย คน แต่ไม่ได้จ้างเพราะความสงสารนะ จ้างเพราะอยากให้เขามีอาชีพ และหลายคนก็เก่ง เก่งกว่าคนธรรมดาอีก เขาก็ไปทำงานที่บ้าน หลายคนเป็นเป็นโอเปอเรเตอร์เนี่ยไม่ต้องทำงานที่เขตหรอก คุณทำงานที่บ้านเลย เราให้ทำงานเราให้เงินปกติเลย แต่คุณก็ตอบโอเปอเรเตอร์จากที่บ้านได้ เนี่ยพอเราเข้าใจจิตใจเขาเราสามารถโอบกอด คนหลากหลายในสังคมเขาด้วยกันได้เลยครับ นั่นผมว่าสุดท้ายก็คงไม่ใช่ lead with empathy นะ empathy มันคือ heart นะ ผมว่าต้อง lead with heart and head คือต้องไปทั้งทั้งใจแล้วก็ทั้งสมองไปด้วยกัน เพราะว่าถ้าใจอย่างเดียวผมว่าก็พัง สมองอย่างเดียวก็พัง แต่มันต้องมีทั้งความ empathy แล้วก็มีทั้ง rational มีเหตุผล มีอารมณ์ความรู้สึกร่วมกันไปครับ ประมาณนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณคุณชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะกับ